เรียกได้ว่าเป็นการฉลองแบบยิ่งใหญ่สำหรับธุรกิจใหม่ของสามีภรรยาสุดฮอต “เป๊ก สัณณ์ชัย” และ “ธัญญ่า ธัญญาเรศ เองตระกูล” ที่หันมาจับธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร ซึ่งด้านสามีก็รุกตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบรนด์ไทยแต่รสชาติไม่แพ้ต่างชาติอย่างบะหมี่มาเฟีย ด้านคุณภรรยาก็รุกหนักในด้านอาหารเสริมที่มีทั้งญาลีญ่าไฟเบอร์ ไลโปวิตามินซี นมผึ้ง แม้จะเปิดตัวได้เพียงไม่นาน แต่ลูกค้าก็กลับมาซื้อแล้วซื้ออีกและซื้อซ้ำ
ก็เป็นบะหมี่น้องใหม่นะครับ เป็นบะหมี่เผ็ด
อ่าฮะ
ไม่ใช่สไตล์เกาหลีสไตล์ไทย มันจะบอกว่าไงดีอ่ะบะหมี่มาเฟียเนี่ย มาเฟียนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมนะ มาเฟียเป็นพริกสามสามชนิด
อ่า
เป็นพริกที่มีความเผ็ด
อ่า
มาก มีสีสวยมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมมาก มันเลยมารวมกันแล้วเป็นมาเฟีย
อ่า
อืม
มาเฟียของพริกไม่ใช่มาเฟียคน
อันนี้คือจุดขายของเราเลยใช่ไหมคะ
เส้นเส้นเส้นเป็นไงเส้นเป็นไงพี่เป๊ก
เส้นก็จะเป็นเส้นที่อ่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าเส้นแล้วเส้นเนี่ยมันมันก็จะเป็นเกาหลีไหมไม่ใช่
อ่า
จะเป็นมาม่าไหมไม่ใช่ มันก็คือพยายามทำให้มันอยู่ตรงกลางเพราะว่าคนไทยเราอ่ะเป็นเป็นชินคุ้นคุ้นชินกับมาม่าเส้นมาม่านะครับ แต่มันก็มีความหนากว่าเส้นมาม่าปกติ แต่ก็ไม่ถึงเกาหลี ก็อยู่ตรงกลางระหว่างเส้นมาม่าปกติกับเส้นเส้นเกาหลีก็เลยเป็นบะหมี่มาเฟียของเรา ซึ่งจริงๆแล้วบริษัทมาม่าก็เป็นบริษัทผลิตเส้นให้เรานี่แหละ
เป็นเส้นอบ
เป็นเส้นอบครับไม่ใช่เส้นทอด
ต้องต้ม
ต้องต้ม สี่ถึงห้า นาทีแล้วแต่ว่าจะชอบความแข็งหรือความนิ่มขนาดไหน
อ่ะสองสีมันต่างกันยังไงคะ
สองสีเนี่ยอย่างเงี้ยเอ่อ plus ศูนย์จุดห้า ก็คือเผ็ดน้อยหน่อย
อือหือ
อ่า
plus หนึ่งก็คือเผ็ดมากหน่อย เดี๋ยวก็จะมีรสชาติอื่นๆออกมาอีกครับ
ด้วยความด้วยความที่อยู่ตรงกลางก็เลยขายดีเป็นแฮมเทท่า
มันก็เป็นช่องว่างของ ของของอะไรอ่ะ
การตลาด
ของตลาดที่ไม่มีบะหมี่เอ่อเผ็ดของไทยเลยที่ที่ไปสู้กับเกาหลีเขา
ตลาดตลาด
เราก็อยากพยายามทำให้รสชาติไทยของเรา หรือว่าใช้พริกของเราแล้วก็ความเผ็ดแบบไทยๆให้มันไปสู้ต่างชาติเขาได้บ้าง
เขาบอกว่าหาซื้อยากค่ะพี่
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันเริ่มวางไปได้ประมาณสัก หกเจ็ดพันสาขาของเซเว่นนะครับ แล้วก็
ก็จะเข้า
โลตัส แล้วก็วิลล่าฟู้ดแลนด์ แล้วก็ใน TikTok ออนไลน์ทั้งหลายแหล่นะครับ แต่ว่าสักประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์นี้ก็คงมีทั่ว การยอดขายเกินเกินคาดอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ที่ที่ happy มากกว่าก็คือคนชอบรสชาติ ซึ่งเรากลัวกลัวว่าจะสู้ของต่างประเทศไม่ได้อะไรแบบนี้ก็คือ ก็คือก็ทำให้เห็นว่าคนไทยก็ชอบรสชาติไทยๆด้วยความที่เราเอ่ออะไรอ่ะคือคิดค้นแล้วก็พัฒนามาตั้งแต่โควิดอ่ะ
อืม
ก็น่าจะเกือบสี่ปีนะ สำหรับซอสยิ่งตัวยากเลย เส้นเส้นไม่เท่าไหร่แต่ว่าตัวซอสที่ยากมากที่จะเป็นแบบนี้
อันนี้คือสำหรับคนทานเผ็ดเท่านั้นใช่ไหมคะเผ็ดน้อยไปจนถึงเผ็ดมาก
สำหรับ สำหรับคนทานเผ็ดเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนไม่ทานเผ็ด กลับไปมาม่าหมูสับเหมือนเดิม แต่คนไหนที่ชอบทานเผ็ดแล้วอ่ะมาลองตัวนี้
จริงแล้วจะขยาย line product เพื่อไปแบบแบบคนไม่ทานเผ็ดบ้างอะไร
ใช่ เออ
ไม่ครับ
ไม่
คือเราเราเรา
ราคาความเผ็ดเลย
คือมาเฟียต้องมีความเผ็ด
อ่าเผ็ด
อ่า
เผ็ดมากเผ็ดน้อยแค่นั้นเอง
น้อย เออ
หลายคนเข้าใจอาจจะเข้าใจผิดว่าคำว่าบะบะหมี่มาเฟีย
มาเฟียมาจากเรา
เออ
มันบังเอิญมากกว่า
ของขายของ
แต่คนก็แซวเยอะนะ
ก็ก็แซวเยอะแต่ว่าผมก็พยายามอธิบายว่าเฮ้ยอันนี้มันมันเป็นมาเฟียผงพริกไม่ใช่
มันก็เลยทำให้ว่าเราไม่สามารถเปิดรถที่มันแบบ
จริงๆตอนแรกผมออกรสชาตินี้มาเนี่ยคือกลัวว่า คนจะทานไม่ได้เพราะว่าอย่างลูกเราหรืออะไรเราเนี่ยก็เป็น target ของของการขายบะหมี่พวกนี้เหมือนกันซึ่งตัวลียาเองเลยทานไม่ได้เลยเพราะตัวนี้เผ็ด แต่พอตัวนี้ออกมาเนี่ยลียากินทุกวัน
อ่า
จริงมันก็ทำให้รู้ได้ว่าอันนี้มันลดเผ็ดลงเยอะ
อืม
ลงเยอะ
อย่างพี่ย่าล่ะคะแซ่บไหมคะแซ่บแบบไหนกว่ากันคะ
ค่ะ แซ่บค่ะ คือตอนแรกที่ออกตัวเนี้ยเราก็จะแบบใส่น้อยๆ เพราะว่าเราทานเผ็ดได้ไม่เยอะ
อ่า
แต่พอหลังจากออกตัวใหม่มาก็คือโอเคเลยค่ะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ทานเผ็ดได้น้อย
เออ
แปลว่า
ตอนแรกมันเผ็ดเกินอ่ะ
แปลว่าพี่พี่ยาก็เป็นหนึ่งในตัวที่แบบพี่เป๊ก
test มาแล้ว
เออ test มา
แต่
test มาแล้ว
แล้ว
ก็จะบอกว่ายอดขายอันนี้ดีกว่า
ค่ะ
ที่ตัวเผ็ดนี่เหรอ
นั่นแปลว่าคนไทยเรากินเผ็ดมากมากกว่าส่วนน้อยที่จะกินอันนี้
คนไทยชอบกินเผ็ดใช่ อืม อ่ะ
เอาไปทางเนี้ย
ถ้าเกิดเรากินนี้แล้วมัน
เผ็ดแล้วยังไงครับ
น้ำน้ำหนักขึ้นแล้วยังไงคะ
อันนี้กิน
ก็
กินน้ำหนักขึ้นก็ต้องไปทางนี้ละ
พอพอพอเรากินแป้งเยอะใช่ไหมคะ
เออ
กินแป้งเยอะเราต้องต่อด้วยนี่เลยค่ะไฟเบอร์
อ๋อ
ใช่ไหม
ตัวนี้นี่เอง
เราต้องล้างล้างแป้งล้างไขมัน
เออเกื้อหนุนกัน
ใช่เราเกื้อหนุนกัน เพราะว่าตัวนี้ทานแป้งเยอะแล้ว
เออ
เราก็เลยต้องต่อด้วยไฟเบอร์
เออ
จัดการกับแป้งไขมันในลำไส้ เพราะมีตัว psyllium husk ดึงเอาไขมันจากลำไส้ออกมา
อ่า
นะเราจะได้ลดพุงใช่ไหมพี่พี่
อืม
เออ
เป๊กติดมากตัวนี้
จริง
ขโมยตลอดเวลา
กินยากไหมเป๊กตัวนี้เป็นไงกินหอมไหมหรือว่ารสชาติเป็นไงครับ
รสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติก็เหมือนเลมอะไรนะเมลอนอ่ะ
เมลอนเมลอนรสชาติมาจากสเปนค่ะตัว flavor
เออ
ใช่ค่ะ
ดีดี
ตัวนี้ดีงามกินแล้วแบบดีงาม
แต่จะบอกให้ว่า ที่เห็นเห็นนี่ผมออกแบบผมนะ
ออกแบบออกแบบเอง
เออจริง
อ่า
ออกแบบแบบผลิตภัณฑ์ใช่ไหมเออ
ทำทำมาเอื้อกันเลยนะเอื้อกันเลย
เอื้อค่ะ
คือกินอันนี้เสร็จอันนี้
แล้ว
ต่อเลยต่อ
ต่อเลย
ต่อเลยเสร็จยัง
เลย
แล้วพี่ยังไง
ไงคะผิวต้อง
อ่าตอนนี้ไงคะ
ต่อยังไง
สวย
อ่า
ผิวต้องสวยด้วยนะคะ ตัวไลโปวิซีนะคะมาใช้นวัตกรรมจากอเมริกา
อ่า
liposomal ที่มันจะทำให้วิตามินซีซึมเข้าสู่ร่างกาย ดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไปถึงสี่เท่าทำให้วิตามินซีถูกดูดซึมเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
สคริปต์อยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย
อยู่ในหัวค่ะ
อ่า
ค่ะ มาพร้อมกับนมผึ้งกันแก่ ชงดื่มด้วยกันได้อร่อยมาก
เออ
นมผึ้งเป็นราชินีของการแบบต้านแก่ แล้วก็ช่วยตัววิตามินซีเสริมสร้างภูมิ
เราไม่ใช่บะหมี่นะ
พี่เป๊กพี่เป๊กสู้ไม่ได้นะ
อันนี้สู้ได้ไหม สู้ได้ไหม
เราไม่ใช่บะหมี่นะ
พี่เป๊กต้องสู้อะค่ะ
เขาไลน์เขาไลน์สินค้าเยอะมากเลยนะ
เอาเขาไลน์ไปเยอะค่ะ
อ่าเขาได้สินค้าเยอะนะคะ
ใช่เยอะค่ะแล้วก็ตัวนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสี่ร้อยเก้าสิบ
อ่า ของเรามีโปรไหมคะ
มีโฟมไหมคะเขาซื้อหนึ่ง
ของเรามีโปรไหมคะ
มีโปรไหมพี่เป๊กไม่ดีเนี่ย
แถมหนึ่งได้นะคะ
เอ้ยยังไงวะ
เป็นที่อันนี้จะแจก
เดี๋ยวแจกพวกเราอยู่แล้ว
ประสบความสำเร็จขนาดนี้พี่เหมือนว่าบนไว้หรือเปล่าถึงได้แบบปังขนาดนี้พี่
เออ
คือตัวเทเองอ่ะก็จะไป ไปมูบ่อยอยู่แล้วค่ะ ล่าสุดก็เพิ่งกลับมาจากฮ่องกงก็คือไปไหว้พระไปขอพร แล้วก็ แล้วก็เพิ่งไปไอ้ไข่มาด้วย
อ่าอันอันนี้คือเรื่องธุรกิจล้วนๆหรือว่าเรื่องอะไรคะพี่ย่าค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าไปอย่างนี้ก็ธุรกิจล้วนๆเลยค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็อย่างอย่าง ก็จะมีไปสายทางทางพระสร้างพระพี่เป๊กก็สร้างวัดอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเราก็จะไปแบบ สร้างบุญ
เอามาทุกสายแหละ
เออทุกสาย
อย่างพี่เป๊กเนี่ยไปต้องมูต้องขอไหมเรื่องความธุรกิจตัวนี้
เออ
อะไรนะ
ต้องขอไหมธุรกิจต้องขอไหมคะ
ให้ให้ฝากธัญญาขอ
ขอเผื่อเราใช่ไหมคะขอเผื่อเรา
ได้
เออร้อยล้านพันล้านไหมคะพี่ย่าเนี่ยยอด
ก็ยอดแล้วก็แอบ
เออ
แอบไว้ในใจ <laughs> ก็ขอแหละ
ไม่ได้
เวลาไปที่ไหนเราก็ขอค่ะ
ไม่ได้ทะลุเป้า
ใช้ได้ทะลุเป้า
ตามใจปรารถนา
ตามใจปรารถนาของเรา
เหมือนชื่อของร้านนี้
ใช่
เป็นชื่อของร้านพี่
เป็นชื่อร้านเลยค่ะ
แต่แต่เห็นว่าจะมีจะมีอะไรใหม่ๆไหมคะสำหรับพี่ย่าในอนาคต
เดี๋ยวมีเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวมีมาเรื่อยๆ
เอาเอาเอาแค่นี้ให้พอดีพอดีก่อน
มันก็ต้องมีโปรเจกต์เรื่อยๆ ค่อยๆปล่อยทีละทีละตัว
คือเหมือนพี่ย่าจะหันไปด้านธุรกิจเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ธุรกิจ
ก็จริงๆ พอมาจับธุรกิจอาหารเสริมจริงจังอะค่ะ ก็รู้ว่าเออเราไปทางเนี้ย work สุดละ ปกติที่ผ่านมาธุรกิจหลายอย่างก็เจ๊งกระบงเยอะเลย
เนาะอันนี้ผมว่าเรื่องอาหารไม่ว่าจะอาหารเสริมหรืออาหารมันมันค่อนข้างยั่งยืน
ใช่ไหม พี่เป๊กไปทางอาหารพี่มาทางอาหารเสริม
ก็บะหมี่มาเฟียนะครับ ศูนย์จุดห้า เผ็ดน้อยซองสีแดง plus หนึ่งเผ็ดมาก
เออ
ซองสีดำ
ค่ะ
หาซื้อได้ทางเซเว่นโลตัสฟู้ดแลนด์วิลล่าแล้วก็ตามออนไลน์ทั่วไปนะครับ
ค่ะ
อ่ะพี่พี่ยา
ส่วนของที่ก็อาหารเสริมและแบรนด์ยาลียาก็เป็นชื่อตัวเรากับชื่อลูกรวมกัน ก็ช่วยกันคิดพี่เป๊กก็เคาะมาที่ยาลียานะคะ ก็มี ตัวไฟเบอร์ตัวแรกนะคะที่ออกมาแล้วยอดถล่มทลายมาก เพราะว่าลูกค้าซื้อซ้ำเยอะ แล้วก็ตัวล่าสุดก็เป็นวิซีนะคะ แล้วก็ตัวนมผึ้ง
อะไรนะฮิปโป้
เพราะฉะนั้น ไลโป
อ๋อไลโป
ไลโป นี่ก็เรียกผิดตลอดเลยเมื่อกี้เรียกปีโป้ปีโป้บอกไม่ใช่ปีโป้ไลโปมาจาก นวัตกรรมจากอเมริกา liposomal
อ่า ลึกลึกลึก